สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทำไก่ต้มใบมะขามอ่อนนะครับพอดีมีไก่สับนะครับ เหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะก็เลยเอามาทำมาทำนะครับผมก็วัตถุดิบก็จะมีเนื้อไก่นะครับ เรามาต้มน้ำซุป เคี่ยวไว้นะครับ อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเพื่อให้เนื้อมันแบบไม่เหนียวเกินไปพอดีมันเป็นไก่แบบออกค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ซุปไก่ก้อนนะครับ ไปครึ่งก้อน นะครับผม เร่งไฟเนาะ วัตถุดิบก็จะมีนะครับ หอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมะเขือเทศสีดานะครับผมเห็ดอาจจะเป็นเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าก็ได้ ใบมะขามนะครับ มะนาวพริก แล้วก็ น้ำปลานะครับ น้ำมะขามเปียก เราใส่ยอดใบมะขามอ่อนลงไปนะครับไปต้มเพื่อให้มัน มันเปรี้ยวนะครับความเปรี้ยวมันเข้ากับเนื้อ แล้วก็มีพริกขั่วด้วยนะครับเราพริกขั่วใส่สุดท้ายใบมะขามอ่อนเรา ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ซอยสัก สองสามหัวนะครับแล้วแต่แล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมแดงนี่ก็จะเป็นตัวช่วยให้ความสดชื่นแล้วก็ความหวานนะครับกับน้ำซุป แล้วก็ มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศประมาณ ห้าหก ลูกนะครับมะเขือเทศเราใช้เป็น มะเขือเทศสีดานะครับเพราะมันจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ ให้รสชาติที่ดี อันนี้น้ำน้ำที่เราต้มไก่นะครับที่เราใส่เกลือไปปลายช้อนแล้วนะครับ นี่ครับ เปิดเร่งไฟไปเลยนะครับ ใบมะกรูดนะครับฉีกใส่ได้เลยนะ ถ้าใครใช้ไก่แบบ ไก่พันธุ์นะครับที่เนื้อมันไม่ค่อยเหนียวนะครับก็คือ ตั้งไฟนะครับ ถ้ามีน้ำสต๊อกไก่ก็ใส่น้ำสต๊อกไปถ้าไม่มีนะครับก็ตั้งไฟ แล้วก็น้ำเปล่านะครับแล้วก็ใส่ซุปไก่ไปสักก้อนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะแล้วก็ลงไก่ลงไก่ลงใบมะขามแล้วก็ลงตามขั้นตอนที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ลงเห็ดนะครับ อพอดีเรามีเห็ดนางฟ้านะครับเราก็ลงเห็ดนางฟ้าเนาะ ถ้าใครมีเห็ดฟางนะครับก็ ลงเห็ดฟางไปนะครับ นะครับหน้าตาเริ่ม น่าทานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะครับเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับผม น้ำปลาเนาะแล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะฮะ เราหั่นมะนาวแป๊บนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราชิมรส นิดนึงนะฮะ อืมได้ความเปรี้ยวจาก ตัว มะเขือเทศนะครับเราจะเอา น้ำมะขามเปียกใส่ไปนะครับ ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับผม น้ำมะขามเปียกที่เรา ละลายสดเมื่อกี้นะ เพื่อความ จี๊ดจ๊าดอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ ถ้านับเป็นช้อนโต๊ะก็ใส่ไปสักสองช้อนนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลากับน้ำมะขามเปียกเนี่ยใส่ไปพอๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูสวนนะครับ ใส่ลงไปเลย เห็นไหมครับว่าหน้าตาน่ารับประทานแล้วนะครับผมแค่นี้ ทำเองที่บ้านได้เลยง่ายๆนะครับไก่ต้มใบมะขามอ่อน เราชิมรสสุดท้าย เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็ใส่มะนาวนะครับ มะนาวก็ประมาณสองช้อนนะฮะ อืม แค่นี้ก็ จี๊ดจ๊าดมากแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราบีบมะนาวเพื่อความหอมนะครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เวลาทำอาหารนะครับเวลาจะใส่มะนาวให้ปิดแก๊สก่อนนะครับแล้วค่อยใส่มะนาวทีหลังเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เอ่อ พวกน้ำซุปน้ำแกงอะไรของเราเนี่ยมันจะขมนะครับขมมะนาวเพราะว่ามันโดนไฟมันโดนความร้อนเยอะเกินไปเนาะ นี่นะครับถ้า ใครไม่เผ็ดนะครับ ให้ลงไปอีก เราชิมรสแล้วมันค่อนข้างเปรี้ยวแล้วนะครับเราก็จะใส่มะนาว แค่สองซีกก็พอนะครับ แล้วก็พริกขั่วนะครับ ที่เราคั่วก็เอาลงไป นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำ ใบมะขามเราเนี่ย ต้มแล้วก็ มันจะเปื่อยไปกับน้ำนะครับ อืม แซ่บ จี๊ดจ๊าดมากโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ